เลยเชียว ดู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 อนุดุดุอนุดุดุอนุดุ เอาล่ะพูดเข้าเรื่องกันดีกว่านะน้องปู ไหนจะว่ามีวิธีเกลี้ยกล่อมศิษย์น้องสุดที่รักของเจ้า ให้เล่นเกมนี้กับข้าเกมคนตายแล้วฟื้นคืนตกลง จะว่ายังไง
ว่ายังไงเหรอ เรื่องฆ่าคนสำหรับฟงอวิ๋นแล้วไม่ใช่ปัญหาเลย
โอ้โหดีพูดดี เกมนี้นับวันยิ่งมันขึ้นทุกที ยิ่งหนุกยิ่งหนุกยิ่งหนุกขึ้นหนุกขึ้นหนุกขึ้น
แต่ว่า เราไม่ยินดีเล่นเกมนี้กับไอ้คนบ้าติ๋งต้องอย่างเจ้าหรอก
ฮ่าฮ่าฮ่า
เจ้าไม่เพียงแต่เป็นคนบ้า ยังเป็นนักต้มตุ๋นหลอกลวง ในโรงศพน้ำแข็ง ไม่ใช่ตีเออมึง เจ้าโกหกพวกเรา
เฮ้ยฟง แต่เย็นไว้ก่อนสิ เขาบอกเจ้าแล้วไม่ใช่เหรออย่าเพิ่งทำร้ายเขา
ไม่เอาไหนเลย
เย้ย
อ๋ออะไร
นี่ฟง
อ๋อเฮ้ย เฮ้ย อ่ะโถ่ ข้าไม่เชื่อว่าเจ้าจะเลิกเล่นกับข้ากลับมาก่อนสินี่ โอ้ยหมดเลยโธ่
ฟง
เฮ้ยอย่าไปยุ่งกับข้า ข้าอยากอยู่คนเดียว
ฟังเขาพูดก่อนสิ
พี่ต่างหากควรฟังข้า
ก็ได้จะพูดมา
ในโรงศพน้ำแข็งนั่นข้าไม่เชื่อแต่จะเป็นตี้เออร์เมิงจริงๆสิ่งที่เจ้าคนบ้านั้นพูดเป็นเรื่องโกหกทั้งเพ ตั้งแต่ตี้เออร์เมิงตายไปจนฝังศพเรียบร้อยข้าอยู่กับนางตลอด เป็นไปไม่ได้ที่จะมีคนแตะต้องศพและข้าไม่รู้เรื่อง
เหนือฟ้ามีฟ้าเหนือคนมีคนหากเขามีฤทธิ์จริงๆแล้วก็ ถ้าคนที่นอนในโลงใช่ตี้เออร์เมิ่งล่ะ ไม่ว่าเขาจะเป็นคนบ้าก็ดีคนหลอกลวงก็ช่าง เราควรเชื่อเขาสักครั้งหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ร่างกายไม่เน่าเปื่อย เรื่องนี้ข้าพอจะเชื่อ แต่ว่า คนตายแล้วคืนชีพ ข้าไม่เชื่อหรอก เจ้าคนชั่วน่ะต้องมีแผนร้ายที่บอกใครไม่ได้แน่ พี่วิน พวกเราไม่ควรถูกเขาหลอกใช้ง่ายๆนะ
เขาเป็นใครก็ช่างต้องการหลอกใช้อะไรพวกเราล้วนไม่สำคัญ ในเมื่อตี้เออร์เมิ่งพอมีทางรอด มีโอกาสจะฟื้นคืนอีกครั้งหนึ่งเราควรจะลองดูนะ
แต่ว่านางตายไปแล้วจะคืนชีพได้ยังไง พี่เออมึง พี่วิน เป็นไปได้เหรอเป็นไปได้เหรอ
เป็นไปได้หรือไม่อีกไม่นานก็จะรู้กันแล้วนะ หากในสายตาเจ้ายังเห็นข้าเป็นศิษย์พี่อยู่ เรื่องนี้มาให้ข้าจัดการเถอะนะ
หัวหุ้มกรอเหล็ก ศีรษะใส่หมวกทองเกิดปาฏิหาริย์ แสดงอานุภาพ ลมปราณรวมจุด ฟื้นคืนวิญญาณ ตกลงกันได้หรือยังอ่ะกี่คนอ่ะ ฮะ <laughs> ดี หากพวกเจ้าทำงานสำเร็จ นางก็จะฟื้นคืนชีพทันทีมีอายุไข15 ปี
ไม่ใช่15 ปี แต่เป็น50 ปี
ว่าไงนะ50 ปีเชียวเหรอเจ้านี่ช่างเจรจาต่อรองซะจริงออกปากหนักเหมือนกันเนี่ยฟงแต่ควรจะหัดแบบศิษย์พี่เอาไว้รู้จักต่อรองอย่ารอช้าเลยพวกเจ้ารีบไปรีบกลับเถอะ
ไม่ ข้าขอดูนางอีกครั้งหนึ่ง
ได้ไม่มีปัญหา เข้ามาเซ่
มึง นั่นใช่เจ้าจริงๆเหรอ
โอ้นี่ นางใช้ที่เมื่อจริงๆไม่ใช่ตัวปลอมแล้วนะเจ้าเนี่ยมันยังไงกันนะกระทั่งเมียตัวเองก็จำไม่ได้แล้วเหรอฮะ
จะฟังไว้ให้ดีนะ หากงานลุล่วงแล้ว ตีเออเมืองคือชีพไม่ได้แล้วก็ จุดจบของเจ้าจะเหมือนอย่างสงป้ารับกรรมชั่วที่ก่อไว้
ถ้านางคืนชีพขึ้นมาไม่ได้งั้นข้าจะตัดหัวข้าให้เจ้าเลยเอา
เดี๋ยวฟงไป
เอ๊ะจำไว้ให้ดีนะยาคือวิญญาณที่ข้าใช้กับตี้เออเมืองนะมีระยะเวลา หากเลยเวลาแล้วศพของนางก็จะเน่าเปื่อยจะดูไม่ได้ไปถึงตอนนั้นเวลาก็ช่วยไม่ได้อีกแล้ว <laughs> อย่าลืม <laughs>
ได้เวลาแล้ว เราไปกันเถอะ
เจ้าไม่ต้องไป
ทำไมอ่ะ
เจ้าไม่โหดพอ ไปแล้วเป็นภาระให้ข้าเปล่าๆ
จะให้ข้าโหดก็ได้
อย่าเพิ่มภาระให้ข้าเลยนะ อาการบาดเจ็บภายในของเจ้ายังไม่หายดี อีกอย่างในใจเจ้าคิดแต่เรื่องตี้เออเมืองจริงหรือเท็จอยู่หรือตาย เจ้าไปเท่ากับเพิ่มภาระให้ข้านะ เจ้าอยู่นี่รอข้าเถอะ
และจู่ๆกับวินเอ๋อล่ะ ในใจของท่านก็เป็นห่วงนางเหมือนกันนี่
นี่คือจุดดีของข้า แล้วก็เป็นจุดบกพร่องของข้าเช่นเดียวกัน ตอนข้าต้องปรามือกับคนอื่นนั้น นอกจากนางแล้ว ในสมองข้าไม่มีอะไรทั้งนั้น ตอนนั้นเอง ข้ายินดีทำผิดต่อคนอื่น แต่จะไม่ขอทำผิดต่อนาง
ผู้จิงหวิน ยุทธภพมีหลายพรรคที่ก่อกรรมทำชั่ว พวกเขาโหดร้ายมากกว่าพรรคข้าหลายเท่าพวกเราฆ่าคนน้อยกว่าพวกเขาเยอะส่วนข้ากับเจ้าเราไม่มีความแค้นต่อกันไม่เคยยุ่งเกี่ยวกัน เจ้าแล้วเจ้าจะทำอะไร เขาบอกให้รู้ว่าถ้าหากข้าตายไปต่อให้ข้ากลายเป็นผีก็จะไม่ปล่อยเจ้า เจ้าทำให้ข้าพลัดพรากจากลูกเมียข้าจะให้เจ้าตายอย่างน่าสมเพชยิ่งกว่าข้าซะอีกนะ
มึง ข้ามาหาเจ้าแล้วนะมึง มึง ข้าจะพาเจ้าไปเดี๋ยวนี้ เราจะไปให้ไกลยิ่งไกล
อายา อายา อายาข้ากลับมาแล้วจ้า
ความจริงแล้วข้าเกลียดการฆ่าคนที่สุด ขืนเจ้าจะไม่เลิกตอแย ข้าจะฆ่าเจ้าซะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวว้า ว้า ว้า ว้านี่เขาจะฆ่าข้าเขาจะฆ่าข้า เขาก็จะฆ่าข้ามาช่วยกันเร็วเขาจะฆ่าข้าเขาจะฆ่าข้า เขาจะฆ่าข้านะเขาจะฆ่าข้านะมาช่วยข้าเร็วสิ เออเออ เออ เออเอ้ย เอ๊ะเอ๊ะ
มึง
คนร่วมหมอนเจอกันไม่รู้จักกันเนี่ย
มึง
เกมนี้นับวันก็ยิ่งมันขึ้นทุกทีแล้ว เฮ้ย
มึง จะเป็นอะไรไปอ่ะ จะจำข้าไม่ได้แล้วเหรอก็คือเนี่ยฟงเป็นสามีเจ้ายังไงล่ะ มึงเดี๋ยว มึงหยุดเดี๋ยวนี้นะมึงข้าบอกให้หยุดไงเล่ามึงหยุดก่อน
วิน
ชูชู เจ้าออกมาทำไมเนี่ยข้าให้เจ้ากับวินเอ๋อรอข้าที่บ้านไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวมึงฟังข้าก่อนสิ
พี่มั่ง นางคืนชีพได้แล้วจริงเหรอเนี่ย เอ๊ะ ทำไมนางสู้กับพี่ฟงล่ะ
มึง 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 จะเป็นอะไรไปอ่ะ ข้าคือเนี่ยฟง ข้าคือเนี่ยฟงยังไงล่ะมึง
นายท่านน้ำชาค่ะ
ว้า
นายท่านนี่ค่ะ
ข้าอยากพบนายของเจ้า
คุณชายปุ๊ อยากพบนายข้ามีเรื่องอะไรอย่างนั้นเหรอ
ข้ามีเรื่องอยากถามเขา เจ้าบอกเขาว่า พรุ่งนี้ตอนเที่ยงข้าจะรอเขาที่เฮยจูโก ให้เขามาให้ได้
นายข้าไม่ใช่ใครนึกจะเรียกก็เรียกมาพบได้
ถ้าเขาไม่มาตามนัดแล้วก็ ข้าจะกลับมาตัดหัวของเจ้า ดูท่าจะขี้กลัวเหมือนกันนี่
ก่อนที่เจ้า จะกลับมานี่จะดื่มน้ำลืมอดีตชาติหรือไงก็เลย จำข้าไม่ได้ มา กินอะไรสักหน่อยนะค่อยๆกิน แล้วข้าจะเล่าเรื่องราวของเราให้ฟัง เอา อุ๊ย มึง
โอ้เด็กดี
พี่วิน พี่วินเหรอ
เขาไปหาท่านแล้วนี่
อ๋อ พี่วิน ตีเออมึงเหรอพี่เอานางไว้ไหนเหรอ
นางหายไปอย่างนั้นเหรอ
พี่เป็นคนพานางไปใช่ไหม
ข้าเปล่า รู้ว่านางทะลวงจุดตัวเองได้แล้วหนีไป อย่ารอช้าเลยรีบตามนางเถอะ
มึง
ไม่ใช่นางหรอก ยุทธภพเนี่ย มีวิชามาชนิดหนึ่ง ใช้ใบหน้าคนที่ตายไปแล้วเย็บให้เข้ากับใบหน้าของคนที่เป็นอยู่
ต่อให้ใบหน้าเป็นของปลอมแต่แววตาหลอกข้าไม่ได้หรอกแววตาของนางเหมือนเมื่อก่อนยังไงอย่างนั้นตบตาใครไม่ได้หรอกปล่อยข้า
เดี๋ยว ฟง สงบใจไว้ก่อนได้มั้ย
คนควรสงบใจคือท่านไม่ใช่ข้าท่านถือสิทธิ์อะไรมาว่านางเป็นตัวปลอมปล่อยข้า มึง
หากใช่นางจริงแล้วก็ มันนิสัยนางถึงดุร้ายเหมือนสัตว์ป่าปานนั้นทำไมนางต้องทำร้ายเจ้าด้วย เจ้าคนชั่วนั่นคงเล่นตลกกับเราแน่ เขาว่าให้นางไปน่ะดีแล้วอย่าหาเรื่องใส่ตัวเลยเนอะ
ไม่แน่หรอก นางอาจจะแค่สูญเสียความทรงจำไปชั่วครู่ ที่ถือสิทธิ์อะไรว่านางเป็นตัวปลอม
เขาไม่มีเหตุผลมาโต้แย้งหรอก แต่เขารู้สึกมีลางสังหรณ์ที่ไม่ค่อยดีนะ หากเจ้าดึงดันจะให้นางอยู่ให้ได้ ชีวิตต่อไปในภายหน้าจะต้องทรมานเพราะนางแน่
ทรมานเพราะนาง
ปล่อยนางไว้เหมือนเดิมเถอะเนอะ
ไม่ ต่อให้นางไม่ใช่ตีเออเมืองจริงๆ แต่นางก็เป็นคนที่มีชีวิตคนหนึ่ง
ฟง จะอย่าดื้อนักได้ไหมไม่อย่างนั้นจะต้องตายเพราะนางนะ
ข้าไม่กลัว ขอเพียงมีนางอยู่ข้างๆข้าไม่กลัวตาย ข้าไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
แต่ข้ากลัวนี่ จะเป็นพี่น้องของข้า ข้าไม่ยอมให้เจ้าตกหลุมพรางคนอื่นแน่ ไม่ยอมให้คนชั่วมามีอำนาจบงการชีวิตเจ้าหรอกเลวไหลสิ้นดี
พี่วิน
เชื่อข้าเถอะนะ ปล่อยนางไปซะ
ไม่ว่า นางจะใช่เมียข้าหรือไม่ ข้าไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายนางแม้แต่ปลายผม
เจ้ามันบ้างี่เง่าที่สุดแต่มันงี่เง่า
นี่
เนี่ยฟง จะเป็นคนโง่ที่สุดโง่จะไม่รู้จะโง่ยังไงแล้ว ฟง เชื่อข้าเถอะ ทำแบบนี้เหมือนจะทำร้ายตัวเองนะ